นี่เหรอตดหมา
ค่ะ ค่ะนี่แหละ
ลองดมมั้ย
ต้องลองดมเหรอคะ <laughs> อันนี้คือเราเอาไปทำขนมจริงใช่ไหมคะ
แม่นแม่นแต่ไปเฮ็ดขนมแล้วแซ่บเด้
กลิ่นมันจะแบบตุ่ๆนิดนึงอ่ะ คือส่วนหัวเขาเนี่ยเป็นส่วนที่กลิ่นแรงที่สุดไหมคะหรือแบบต้นใบเขาก็มีกลิ่นไหมคะ
มีกินอยู่
ใบมีกินอยู่ค่ะ
โอ้โหนี่ ใบเขาก็จะเป็นแหลมๆนะคะแล้วก็ขยี้เหรอคะ
ขยี้ขยี้
นี่เหรอ
ยองยองยอง
ยองยองยองแปลว่าขยี้เหรอคะ
แม่น
นี่เหรอคะ
ยองยองเลย
ยอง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  โอ้โห เหม็นมากอ่ะสมชื่อ ตดหมาเลยอ่ะรากตดหมาที่เราฝานบางๆนะคะไปตากแดดจนแห้งแล้วก็นำไปตำเขาออกมาเป็นแป้งแบบนี้เลย
เป็นแป้งแบบนี้เลยค่ะ
สีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือหัวใจของขนมเราวันนี้เลย
หัวใจของขนมของชื่อเลยกลิ่นมาจากตัวนี้ค่ะ ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้ว แป้งที่เราได้ค่ะ เราจะเอามาต้มเพื่อที่จะเรียกกลิ่น
ค่ะ
แล้วก็ให้ตัวแป้งมันสุก ถ้าใส่สดแล้วไม่สุกเขาจะกลัวว่ามันจะคัน
กลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ
จริงๆมันสุกง่ายค่ะเพราะเขาสุกแล้วแต่ว่าพิสูจน์ที่กลิ่นค่ะ กลิ่นที่ออกมานะคะนี่ควัน
อันนี้หนูขูดได้เลยไหมคะ
ขูดได้เลยค่ะ
เครื่องก็คือเขาคล้ายๆกับขนมจากนะว่า
เหมือนกันเลยค่ะ
แต่เพิ่มแป้งตดหมาเข้ามานะคะ
อันนี้เป็นขนมของชาติพันธุ์เขมรนะคะ แล้ววันนี้ที่พี่ได้มาสาธิตเพราะว่าพี่มีเชื้อเขมรค่ะ
เป็นลูกครึ่งอย่างนี้ไหมคะ
เกี่ยวกันไหมลูกครึ่งพี่เป็นลูกครึ่ง
อ๋อนี่
โอเคได้ที่แล้ว
โหคือพอเขาได้ที่แล้วเขาเนียนขึ้นนะคะไม่เป็นก้อนแล้วก็เป็นเหมือน
เนียนแบบนี้เลยค่ะ
ครีม
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้ง เดี๋ยวพี่นิ่มผสมแป้งเลย
นำแป้งตดหมาที่เราต้มจนสุกแล้วมาคลุกในนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ มะปรางคลุกก่อนค่ะ
คลุกก่อนนะคะอ๋อค่อยๆใส่ทีละนิดเหรอคะ
จ้า ค่อยๆใส่ค่ะ
คือเป็นสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
ค่ะ ใส่จนหมดเลย
มา
เราจะได้ขนมหอมๆค่ะ
ค่ะ
น้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราใช้ทั้งสองอย่าง
ค่ะ
ทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ
ค่ะ
น่าจะหวานพอ เราสาวหวานอยู่แล้ว
แน่นอน
<laughs> มะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ
ค่ะนี่พอเราขยำน้ำตาลจนละลายหมดแล้วก็ใส่มะพร้าวเลย
ค่ะ มะพร้าวเยอะๆเลย
มะพร้าวเยอะๆก็ยิ่งมันนะคะแล้วก็คลุกยากด้วยตอนนี้คือเหนียวมาก แป้งที่เราคลุกเคล้าจนเนื้อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำมาห่อใบตองแล้วก็นำไปย่างค่ะ หน้าตานี่ออกมาเหมือนกับขนมจากเลยใช่ไหมคะ และพอสังเกตว่าขนมของเราเริ่มพองแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้แปลว่าขนมตดหมาของเราสุกได้ที่แล้วล่ะค่ะ
โอเค สุกแล้วค่ะ
โอ
สว้ย
ร้อนๆเลยค่ะ ขนมตดหมา
มันก็จะมีกลิ่นใบตอง
อืม
กลิ่นมะพร้าว
ค่ะ
แล้วก็จะมีกลิ่นของต้นหมาที่เป็นกลิ่นอื่นที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันกลิ่นอะไร
ใช่ใช่ใช่เลย
ใช่ไหมจะเป็นของกลิ่นเครือไม้
เดี๋ยวนะ
แต่มันก็จะมีความหอม
เป็นเหมือนกลิ่นสมุนไพรตุๆอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่แรงเท่าตอนที่เขาสดนะหนูอะ
ค่ะ
ตอนที่เป็นใบสดนี่คืออึบเลย หอมนะ
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
<laughs>
นุ่มๆหนึบๆเฮ้ย
เพราะว่า เราชิมร้อนๆมันก็จะเหนียวหนึบนิดนึง เดี๋ยวถ้ามันเย็นตัวไปกว่านี้มันก็จะเซ็ตตัว
ใช่ค่ะ ก็จะแข็งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
อร่อยนะคะ มันๆด้วยมีมะพร้าวแล้วก็ มีกลิ่นตดหมานิดนึงบางๆกำลังอร่อย
ตั้งแต่พี่ทำมา อร่อยมาก มะปรางแน่ๆอร่อยที่
อร่อยที่สุดเท่าที่พี่นิ่มเคยทำมา
อร่อยที่
ขนมตดหมาฝีมือของเราสองคน
เนี่ย
เปิดร้านเลยค่ะ ชื่อตดหมามะปรางนิ่ม ได้ไหมคะ <laughs>